ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับ โอ้โหนะครับ อันนี้ก็เส้นถนนเส้นทางจากจังหวัดน่านนะครับ ไปอำเภอบ้านหลวงนะครับ โอเค ไปอำเภอบ้านหลวงจากอำเภอบ้านหลวงไปจังหวัดน่านนะครับ เส้นทางถนนเส้นนี้นะครับเนาะ อืม นะครับ แถวนี้เขามีปลูกหลายอย่างนะครับ อาชีพหลากหลายมีลำไยมีเลนจีนี่ดูภูเขานะครับ ภูเขาจะหัวโล้นเกือบหมดเลยนะครับเนาะ มองไปมีแต่ อ่า ดินซะส่วนมากนะครับเนาะต้นไม้แทบจะไม่มีเลยนะครับเนาะ อ่าถ้ามีก็มีเป็นพวกอ่า ต้นไม้แบบผลไม้นะครับเนาะภูเขา ครับอันนี้ก็ โอ้ยน่าจะเป็นหมอกควันอยู่ครับเนาะ แต่ว่าพวกสัตว์ยังพอมีนะครับ สัตว์สองฝั่งทางเลยครับสองฝั่งทางเลยอันนี้เป็นถนนเส้นทางจากน่านไปสู่อำเภออ่า บ้านหลวงนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชาวเขา ทำไร่ทำสวนเยอะมากนะครับเขามองไปมีแต่หมอกควันอยู่ครับเนาะภูเขาเยอะนะครับ แถวนี้นะ เป็น นะมองลงไปข้างล่างนะครับ จะมีกระท่อมนะครับทำไร่ทำสวนกัน ส่วนมากจะเป็นปลูกข้าวโพดนะครับเนาะ ปลูกข้าวโพดกันนะครับ เส้นทางเส้นนี้ อันนี้ถนนเส้นไป อันนี้มองไปทางนี้ไปอำเภอบ้านหลวงนะครับเนาะ อ่า ส่วนไปทางนี้นะครับ ไปทางนี้เป็นอำเภอ เมือง อยู่ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ โอเคครับ อันนี้เส้นทางไปจังหวัดน่านนะครับ อีก ยี่สิบเก้า กิโลถึงตัวจังหวัดน่านนะครับ ขึ้นเขา ทางคดเคี้ยวก็มีบ้านคนเป็น อ่าเป็นจุดนะครับนะเป็นช่วงๆนะครับเนะ แต่สองฝั่งทางนี่ก็ เป็นหุบเขาด้วยเหวด้วยนะครับ อีกสองร้อยเมตรมีรถบรรทุกเข้าออกอ๋อ ก็มีข้างทางก็มีปลูกกล้วยด้วย ดูถนนเส้นทางนะครับ ท่านไหนที่จะผ่านไปผ่านมานะครับ อ่าก็ ดูสำรวจ ถนนหนทางนะครับเนาะ อันนี้เส้นทางจากอำเภอบ้านหลวงไปจังหวัดน่านนะครับเนาะ มาดูถนนหนทางนะครับ มีโคดโค้งโคดเคี้ยวนะครับ เห็นป้ายบอกว่าน่าน ยี่สิบแปด กิโลนะครับน่านอีก ยี่สิบแปด กิโล ถนนเส้นนี้จากอำเภอ บ้านหลวงนะครับมาถึงจังหวัดน่านนะครับนะ ยาวเลยครับขึ้นภูเขาขึ้นเขาลงเขาเลยครับถนนเส้นนี้นะครับเนาะ ผ่านมาสิบกว่ากิโลนะครับยังไม่เจอหมู่บ้านเลยนะครับเนาะ จากอำเภอบ้านหลวงมานะครับนะ ถนนหนทางต้องขับรถระมัดระวังด้วยนะครับ ถนนหนทาง คดโค้งขึ้นเขาลงเขานะครับนะเส้นทางนี้เด้อ ครับ นี่ก็เช้าวันที่หนึ่งของเดือนมีนาคมแล้วนะครับเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในข้างทางยังไม่มีหมู่บ้านคนเลยครับตอนนี้ยังไม่มีหมู่บ้าน มีขึ้นเขาลงเขาตลอดนะครับมันเป็นช่วงช่วง วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ขึ้นเขานะครับ วันนี้ยาวเหมือนกันนะครับเนาะ ครับ เส้นทางนะครับ ขับรถต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ยี่อีกยี่สิบห้ากิโลถึงจังหวัดน่านโอ้ภูเขา สุดยอดจริงๆครับ แทบจะไม่มีต้นไม้เลย อันนี้ข้างล่างก็เป็นสวนลำไยนะครับเนาะข้างล่างที่อยู่ใกล้ผมไม่เป็นสวนลำไยนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นต้นข้าวฟ่างเนาะ บ้านห้วยมอนนะครับต้องเข้าไปอีกนะครับเนาะ บ้านห้วยมอนสี่กิโลนะ นี่เส้นทางไปจังหวัดน่านนะครับก็โค้ง พอๆกันกับทางแม่แม่ฮ่องสอนนะครับนะ โอ้โหดูเขาครับผม บ้านอยู่ข้างล่างโน้นเลย อีกยี่สิบสองกิโลถึงจังหวัดน่านนะครับอีกไม่กี่โลก็ถึงแล้ว โค้งก็สุดยอดนะ อืมอืมอืมโอ้ยมาง่วงอะไรตอนนี้เนาะ ว้ายถึงแล้วบ้านสองแควนะครับเป็นหมู่บ้านแรกนะครับที่พบเจอนะครับ จากอำเภอ บ้านหลวงมานะครับมีบ้านสองแควนะครับที่เจอแล้วครับเนาะ เอ่อเป็นบ้านแรกนะครับก่อนถึงจังหวัดน่านนะครับเนาะ อืมเป็นหมู่บ้านแรกนะครับครับ ครับขอขอบคุณนะครับนะอันนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวถินถิ่นภูไทนะครับ สุดยอดเลยครับสวัสดีครับคลิปนี้ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับถึงแล้วบ้านสองแคนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีถึงแล้วครับสวัสดีครับผม